จัสตินเคยได้ยินของการเอาอากาศมาทำเป็นน้ำป่ะ
ก็ในหนังของนี่ไงแมตต์เดมอน The Martian
The Martian ใช่แต่นี่คือทำบนพื้นโลกเลย
ใช่ใช่ อืมเยี่ยมดี
สามารถสกัดให้อากาศเนี่ยกลายมาเป็นน้ำได้ พูดถึงหนังนะเคยดูหนังประเภทที่เกี่ยวข้องกับว่า พวกหนังที่เกี่ยวข้องกับคนที่แบบมีปัญหาด้านสายตา คือตาบอดอะมองไม่เห็นเนี่ย
ครับ
นะแต่วันนี้เนี่ยด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยเหลือคนที่พิการทางสายตา
อืม
ให้สามารถมองเห็นได้ ติดตามได้ในช่วง Tech by John ของผมและ Justin นะ
ต้องติดตาม Tech Toys สักกันนะครับ
และยังมีช่วง Subscribe Me ของเราวันนี้เป็นใครนะ
อืมใช่ ก็เป็นพี่ใหม่จากเพจ Powerpuff Gay นะครับ
น่าดูมากเลยสัปดาห์นี้นะครับ นี่คือรายการ Tech Know Now
Tech Know Now ทั้งหมดเนี่ยมาจาก Marvel's Avengers Endgame นะครับ
คนก็จะเรียกติดปากว่าใหม่ Powerpuff Gay ค่ะ
เอาละครับ ปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำหรือโลกของเรานั้นจะไปถึงช่วงที่ขาดแคลนน้ำเป็นปริมาณมาก ๆ และเป็นเขาเรียกว่า Meta Crisis นะครับ ไม่ใช่ Metaverse ของ Mr. Mark Zuckerberg นะครับ แต่ Meta Crisis คือปัญหาระดับโลกนะครับ ที่เราต้องดูแลกันไป แต่มีสิ่งดีเกิดขึ้นแล้วครับ ที่ LA รัฐแคลิฟอร์เนียครับ ได้มีกลวิธีในการที่จะจับอากาศให้กลายมาเป็นน้ำได้ครับทำยังไงล่ะครับ ธุรกิจผลิตเครื่องจักรแห่งหนึ่งในสหรัฐนั้นทดลองประดิษฐ์เครื่องผลิตน้ำจากอากาศสำเร็จแล้ว กลายมาเป็นสิ่งที่เจ้าของบ้านหลายแห่งในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งจะประสบปัญหาภัยแล้งนั้น แห่กันไปซื้อมาใช้ แม้ว่าราคาจะสูงไม่น้อยตามรายงานของสำนักข่าว AP เท็ด บาวแมนวิศวกรด้านงานออกแบบบริษัท Tsunami Products ในรัฐวอชิงตัน คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการคิดค้นระบบเปลี่ยนอากาศให้เป็นน้ำที่จะทำงานคล้ายกับเครื่องปรับอากาศ ซึ่งใช้คอยทำให้อากาศเย็นลงจนกลายมาเป็นน้ำมากักเก็บไว้ในอ่างเพื่อใช้งานต่อไปได้ บาวแมนนะครับกล่าวว่า "Water from air is not magic but is science." น้ำจากอากาศไม่ใช่มายากล แต่เป็นวิทยาศาสตร์ จะว่าไปแล้วนะครับ ระบบที่บาวแมนช่วยประดิษฐ์ขึ้นมานี้นะครับ เป็นหนึ่งในเครื่องจักรหลายชิ้น ที่มีผู้พัฒนาขึ้นมาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เพื่อสกัดน้ำออกมาจากความชื้นในอากาศ โดยเครื่องอื่น ๆ ที่ผลิตออกมาก่อนหน้านั้นจะใช้ระบบต่าง ๆ กัน เช่น มุ้งลวด แผงโซลาร์เซลล์ และแม้แต่ตู้คอนเทนเนอร์เพื่อดึงความชื้นออกมาจากอากาศ แต่ว่าเครื่องที่บริษัทบาวเมนผลิตออกมานั้นเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อที่จะใช้ในครัวเรือน รวมไปถึงสำนักงาน หรือจะเป็นไร่ปศุสัตว์ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ครับ โดยการลดความชื้นในอากาศ พร้อมกับการผลิตน้ำที่จะนำไปผ่านระบบกรองเพื่อให้ปลอดภัยสำหรับการบริโภคได้ รายงานข่าวระบุว่าเทคโนโลยีนี้นั้นจะใช้ได้ผลดีในพื้นที่ที่มีหมอกลง ขณะที่ปริมาณน้ำที่ผลิตได้ในแต่ละวันนั้นจะมีตั้งแต่ 900 ถึง 8,600 ลิตรเลยทีเดียว โดยขึ้นอยู่กับขนาดของถัง ทั้งนี้นะครับ ผู้ที่สนใจเป็นเจ้าของเครื่องผลิตน้ำนี้นั้นจะต้องทำใจ และควักกระเป๋าจ่ายราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 30,000 ดอลลาร์ สูงไปจนถึง 200,000 ดอลลาร์ เป็นเงินไทยก็ 990,000 บาท ไปจนถึง 6,600,000 บาทเลยทีเดียว นาซาครับเตรียมส่งยานอวกาศหลายลำเพื่อออกไปสำรวจดาวเคราะห์น้อย และยังได้เตรียมนำยานเข้าพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยบางดวงอีกด้วย <laughs> กำหนดการส่งยานอวกาศของนาซานั้นจะเริ่มด้วยยานอวกาศที่ชื่อว่าลูซี่ที่จะทะยานขึ้นฟ้าก่อนเป็นดวงแรก เพื่อไปสำรวจดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ใกล้กับดาวพฤหัสซึ่งใช้เวลานานถึง 12 ปี หลังจากนั้นอีกไม่กี่เดือนครับ ยานอวกาศที่ชื่อว่า DART ก็จะปฏิบัติภารกิจเพื่อไปเปลี่ยนวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยคู่หนึ่งครับที่ชื่อว่า Double Asteroids ซึ่งจะเป็นการทดสอบปฏิบัติการเพื่อสกัดไม่ให้ดาวเคราะห์น้อยเหล่านั้นพุ่งชนโลกในอนาคต โอ้ ส่วนใกล้ๆนี้ครับฤดูร้อนปีหน้านาซานั้นเตรียมส่งยานอวกาศอีกลำหนึ่งเพื่อไปสำรวจดาวเคราะห์น้อยที่มีแร่นิกเกิลและธาตุเหล็ก เชื่อกันว่าอาจจะเป็นแกนกลางของสิ่งที่เคยเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในอวกาศ และจะยังมียานอวกาศที่เล็กกว่านั้นติดตามไปด้วยกัน ที่จะแยกออกไปสำรวจดาวเคราะห์น้อยคู่ชุดอื่นๆอีกด้วย มาในปี 2023 นะครับ แคปซูลอวกาศลำหนึ่งก็จะถูกปล่อยจากอวกาศลงมายังทะเลทรายในรัฐยูทาห์โดยจะนำเอาตัวอย่างของดาวเคราะห์น้อยนั้นลงมาด้วย ซึ่งตัวอย่างของดาวเคราะห์น้อยดังกล่าวนั้นเป็นตัวอย่างแรกที่นาซาใช้หุ่นยนต์ที่ชื่อว่า Osiris Rex ขุดไว้ในปีที่ผ่านมาจากดาวเคราะห์น้อยที่ชื่อว่า Bennu ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อโลกมนุษย์ในอีก 200-300 ปีข้างหน้านอกจากทางองค์การนาซาแล้วจีนและรัสเซียเองนั้นก็ยังได้ร่วมมือกันในการที่จะเตรียมภารกิจสำรวจดาวเคราะห์น้อยในปลายทศวรรษนี้อีกด้วย เช่นเดียวกับประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ผมชอบทุกๆ ครั้งครับที่เมื่อเทคโนโลยีนั้นทำในสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ให้กับมนุษย์เรา ลองนึกถึง เขาเรียกว่าซูเปอร์ฮีโร่บางคนนะครับที่สามารถที่จะมองเห็นได้โดยการที่ไม่ได้ใช้สายตาตัวเองแม้กระทั่งเวลาหลับตาแต่เหมือนจะมี sense อะไรบางอย่างทำให้เขาสามารถมองเห็นภาพได้ฮะ
มันเรียกว่า echolation
อะไรนะ
echolation
echolations
อะไรสักอย่างเหมือนนั้นน่ะจำชื่อไม่ค่อยได้แต่ว่าเป็น echolocation นะ
อ๋อ echolocation อันนั้นสำหรับซูเปอร์ฮีโร่แต่มนุษย์เราที่เป็นผู้ที่มีพิการทางสายตา หรือเป็นคนที่มองไม่เห็นนั้นกำลังจะมีอาวุธพิเศษ นั่นก็คือ artificial retina เชื่อว่าหลายๆคนนั้นคงจะได้ยินจากในภาพยนตร์หรือการ์ตูน โดยเฉพาะการ์ตูนประเภทต่อสู้กันมาบ้างครับว่า มนุษย์เราบางครั้งนั้นก็สามารถมองเห็นได้ โดยไม่ต้องใช้ตา ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับ ก็ยังมีคนมาอ้างว่าบนโลกนั้นมีคนมองเห็นได้โดยไม่ต้องใช้ตาจริงๆหลายคนก็คงจะไม่ปักใจเชื่อกันได้นักหรอกครับ แต่เรื่องนี้ครับเกิดขึ้นจริงๆแล้วกับคนตาบอดรายหนึ่งในสเปน ซึ่งเขาได้รับการทดลองฝังชิปเข้าไปในสมอง เพื่อที่จะให้ช่วยกระตุ้นเยื่อหุ้มสมองส่วนการมองเห็นโดยตรงทำให้เธอนั้นสามารถมองเห็นได้อีกครั้งโดยไม่ต้องใช้ตา เทคโนโลยีนี้มีชื่อว่า Artificial Retina ครับ ซึ่งออกแบบมาให้สามารถตรวจจับแสงหน้าของผู้สวมใส่ ก่อนจะเปลี่ยนมันเป็นสัญญาณไฟฟ้า และส่งไปยังอุปกรณ์ไมโครอิเล็กโทรดที่ฝังอยู่ในสมองของผู้ใช้โดยตรงทำให้ผู้ใช้กลายเป็นมองเห็นแสงที่แว่นตาตรวจจับได้ แม้ว่าตาของพวกเขาจะบอดสนิท และมองไม่เห็นอะไรเลยก็ตาม โดยเจ้าระบบ Artificial Retina นั้นถูกนำไปทดลองกับอาสาสมัครหญิงวัย 57 ปีคนหนึ่งครับ ซึ่งตาบอดมาเป็นเวลานานกว่า 16 ปี พบว่าระบบนี้นั้นดีพอครับ ที่จะทำให้เธอนั้นระบุรูปร่างและเงาที่ตรวจพบโดยเรตินาเทียมตัวนี้ครับ ด้วยความที่ระบบนั้นใช้ไฟฟ้าน้อยครับ ยังพกพาสะดวก อาสาสมัครคนนี้นั้นยังสามารถใช้งานระบบดังกล่าวติดต่อได้นานเป็นเวลากว่า 6 เดือน โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆเป็นพิเศษด้วย นับว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าที่น่าสนใจของเทคโนโลยีที่จะช่วยเหลือคนตาบอดเลยก็ว่าได้ แม้ว่าเราจะยังต้องการมีการวิจัยเพิ่มเติมก่อนที่จะนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในวงกว้างได้ก็ตามนะครับ แต่หากทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีแบบนี้ไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับในอนาคตหากว่าเทคโนโลยีนี้นั้นจะช่วยพัฒนาไปจนสามารถทำให้คนไข้นั้น กลับมามองเห็นภาพได้ 100% เต็ม
สวัสดีครับ วันนี้ Tech Toys ก็จะมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแอบดูของจาก Toylaxy นะครับ ดูเว็บหนึ่งนะครับ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าทั้งหมดเนี่ยมาจาก Marvel's Avengers Endgame นะครับ โอ้โห นี่ figurine เนี่ยเขาสวยมากเลย ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Toylaxy นะครับ Toylaxy ก็จะเป็นบริษัทที่ทำ merchandise จากแบรนด์ต่างๆ อย่างเช่น YG แล้วก็ of course MCU คือ detail ของ Toylaxy นี่สวยมากเลยครับ จะออกแนวชิบิ mature นะครับ แล้วก็จะมี movie detail อ่ะตรงนี้นะครับที่ผมรู้สึกว่า detail นี่ทำสวยมากคือของ Black Widow นะครับ ถ้าทุกคนสังเกตผมของ Black Widow อะในหนัง Endgame นะครับเขาจะมี 2 สีแบบนี้เลยโอ้ตั้งแต่การดีไซน์ การ craft แล้วก็การ distribute นี่ made in Thailand by Toylaxy เลยนะครับ นี่คือผลงานของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าดีไซน์ของเขานี่สวยมากเลย คอลเลกชันตัวนี้นะครับก็จะมาแบบเป็นช่วงนะครับ หรือเป็น wave ซึ่งก็นี่ก็จะเป็น wave 1ช่วง wave 1นะครับ นี่ก็จะมี Thanos Captain America Iron Man Thor แล้วก็ Hulk นะครับ ซึ่งก็จะมีนี่ Iron Man นี่นะครับก็จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่โปรดของคุณพ่อเลย ทั้งหมดนี้ก็จะสร้างจาก PVC กับ ABS นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ มีdiorama frame หรือจะเป็น scene สำหรับ statue ของคุณที่จะมี flare เพิ่มขึ้นนะครับ สวยมากเลย แล้วก็เรื่องสีเรื่อง detail แล้วก็เรื่องเนี่ยพวก arc reactor แบบนี้คือ handmade and handcrafted hand painted คือสวยมากเลย แว็บแรกก็จะรู้สึกว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่ชิ้นเดียว แต่ที่จริงแล้วอ่ะมันเป็น 20 กว่าชิ้นนะครับ ที่ชิ้นหนึ่งเขาก็จะ hand paint หมดเลย คือว่า detail นี่คือเขาเก็บหมดเลย แล้วก็คือมันจะมีการสร้าง statue นี้ด้วยครับ แล้วก็ wave ที่ 2 นะครับอย่างนี้จะมี flare เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมี Captain Marvel Hawkeye Black Widow Ant-Man แล้วก็ War Machine นี่ detail นี่คือตรงนี้เลยครับ Captain Marvel นะครับ ดูนี่ wave ที่ 2 นะครับ นี่ก็สวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยครับ แต่ว่าก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะครับ นี่พลังของเขาจะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้ของ War Machine ไฟก็จะสวยนี่ กินไลน์ Iron Man นี่สวยมากเลย แล้วก็ wave ที่ 3 นะครับ นี่คือ bye bye อันนี้ของโปรดผมเลยฮะ Bro Thor นะครับ นี่ก็จะเป็น Movie Accurate Diorama Frame ของเขาสวยมากเลย ก็จะมี Mjolnir Stormbreaker แล้วก็เก้าอี้ couch ของเขานะครับ ดูนี่เสมือนจริงเลย ฉากนี้คือก็แบบว่าจะเป็น movie accurate เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีตัวตอนเขาเพิ่มน้ำหนักขึ้น เพราะว่าเขาเศร้าที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น Black Panther นะครับโอ้นี่ แล้วนี่ครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ ทั้งหมดเนี่ย hand painted and handcrafted แปลว่า texture ของชุดเนี่ยทำมาเองนะครับ แล้วก็สีนี่คือโอ้20 กว่าชิ้นนี่ก็สวยนะครับ แล้วสำหรับทุก collector นะครับ ก็ต้องมี statue นี้ครับ The Snap นะครับ The Snap คือทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้ว มาดูdetail ดีครับว่าเราจะเห็นตัว nanobot ที่โดน damage มาแล้ว นี่ตรงอก ตรงขา แล้วก็จะมี facial expression ของเขาคือเป๊ะเลยครับ สวยมากเลย diorama ก็สวยมากเลย นี่ Wave ที่ 3 นี่เอาเรื่องอยู่นะ แล้วสำหรับ Bro Thor นะครับmy favorite นะครับเขาก็จะมีเป็น card of authenticity นะครับ ซึ่งจะบอกว่าตัวเนี้ยของแท้ นี่การ์ดเขาก็สวยมากเลยชวับนี่ certificate of authenticity Toylaxy นะครับ every detail matters นี่ก็จะมี อันนี้จะเป็นเลข number 0854 แล้วสำหรับ wave 2 กับ 3 นี่คือทุกคนต้องรีบไป ต้องรีบได้แล้ว เพราะว่าเขาจะมีแค่ 2,000 ตัวต่อดีไซน์นะครับ คือมันจะเป็นแนว premium figurine ที่ทุกคนต้องมีแล้ว เพราะว่า 2,000 นี้ก็จะไม่มีอีกแล้วนะ แล้วนี่นะครับ นี่คือผมดีใจมาก เพราะว่า Tech Toys ก็จะเป็นสื่อแรกที่จะมาบอกถึง wave ต่อไปนะครับ จะมี 2 ตัว ตัวแรกก็คือ Doctor Strange แล้วก็นี่นะครับ ตัวต่อไปนะครับ my favorite Marvel character นะครับ ก็คือ แต่ว่านี่ก็จะเป็น Iron Spider-Man หรือ Iron Spider ที่เห็นอยู่ใน Endgame นะครับ
ช่วงท้ายของรายการครับ Make It Fun ของเรานั้นเรามีคนคนนี้ครับมาจากเพจ Powerpuff Gay
อืม
ใหม่คนนี้ต้องบอกว่าคนที่รู้จักเขาเนี่ยจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่สนุกสนาน และเป็นคนที่สร้างความเรียกว่าร่าเริงให้กับใครก็ตามแต่ที่ติดตาม
อืม ใช่ใช่แต่ที่จริงแล้วอ่ะในช่วง subscribe มีนะครับ คือเราจะเจาะลึกแล้วก็เห็นอินฟลูเอนเซอร์ในมุมมองหนึ่งนะครับ
ที่น่าสนใจ
อืม
กับ Subscribe Me ครับ
ก็ชื่อใหม่นะคะ ก็ ทุกวันนี้คนก็จะเรียกติดปากว่าใหม่ Powerpuff Gay ค่ะ แต่ว่าก็กระแสหลังๆ ก็จะกลายเป็นน้องรอเรนค่ะ จริงๆแล้ว Powerpuff Gay เนี่ยเป็นเพจที่เราสร้างขึ้นมา คือด้วยความที่มีคนน่ะพูดถึงเราเยอะด้วยความที่เราชอบถ่ายอะไรเล่นๆของเราอยู่แล้วทำคอนเทนต์เราเป็นคนชอบแต่งตัว เราเป็นคนชอบแบบ ลงของกินหลายอย่างมากเราชอบทุกอย่างเลย เราเล่นเลียนแบบนั่นแต่งหญิงเล่นอะไรอย่างเงี้ยจนเพื่อนก็บอกว่า เราว่าเธอควรมีคลิปที่เป็นของตัวที่เป็นเพจของตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ Powerpuff Gay ความสวยงามของ Powerpuff Gay เสียงหัวเราะของ Powerpuff Gay ที่ทุกคนเห็นมันเกิดมาจากความเจ็บปวดของตัวเองของ เพื่อนที่ร่วมมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดจากการที่เราโดนดูถูก โดนมีคนพูดว่าใหม่เป็นใคร ใครคือใหม่ทำไมถึงกล้าเรียกค่าตัวเท่านี้เราก็เลยปฏิญาณตนกับตัวเองว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าใหม่คือใคร
เป็นซิงเกิล ที่เป็นเพลงลูกทุ่ง น้ำตาขาเบ้า เขาไม่รักเราแล้ว
มารวมกันได้ยังไงอะครับ
มันเกิดจากว่าพอหลังจากที่เรารู้สึกแบบแย่เนาะเราก็มานอนคิดแบบนอนคิดนั่งคิดอยู่5 ถึง 6 7 วันน่ะจนกระทั่งน้องเต้ในทีมเนี่ยที่เป็นแบบ เคยทำงาน collab กับเราอะไรเงี้ยคือร่วมงานกับเราแล้วอยากทำงานกับเราต่อเขาก็เลยบอกว่าพี่ใหม่เราลองมาทำอะไรกันดูไหมอะไรเงี้ยพี่ใหม่ก็เลยบอกว่าโอเค พี่นอนคิดอยู่หลายคืนแล้วว่าพี่จะทำเพจถ้าเกิดเราทำคนเดียวด้วยกัน2คนอะ มันไม่ปังว่ะถ้าเอาไว้ครบ4เลยณตอนนั้นเนี่ยน้องหนุ่มเราเป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่แล้วก็หยอกล้อแซวอาร์ตก็เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า2คนนี้มีศักยภาพพอที่จะร่วมงานกันได้เพราะรู้สึกว่าสไตล์มันคล้ายๆกันก็เลยลองทักแชทไปว่าสนใจไหมที่จะมาร่วมงานกัน ทั้ง4คนก็เลยรู้สึกว่าโอเคได้เราได้กลุ่มแล้ว แล้วเราก็ตั้งชื่อเลยว่า Powerpuff Gay อันนี้เป็นชื่อแรกที่มันขึ้นมาในหัวตั้งแต่วันแรกที่เรารู้ว่าจะทำเพจเลยว่า ฉันจะใช้ชื่อนี้เราอิงมาจาก Powerpuff Girl แน่นอน Powerpuff Girl ภาคล่าสุดมี4คนพอดีแล้วเราก็เปลี่ยนจาก Girl เป็น Gay
ตอนเริ่มต้นเลยนี่ก็คือเริ่มจากที่นี่ป่ะครับ
คือเราไปดู location เป็นตึกร้าง แล้วเราก็จะทำเป็น MV ซาซ่าที่ cover กับ Buddha Bless อะไรอย่างเงี้ยเพลงเหลอของซาซ่าเสร็จแล้วปรากฏว่า ใช้ location ไม่ได้เราไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะมีเจ้าของ
อ่า
คือเขาไม่ให้ใช้ก็เลยเปลี่ยนเป็นว่า ย้ายมาถ่ายใต้ทางด่วน ก็เปลี่ยนชุดกันตรงนั้นเลยแต่งหน้ากันตรงนั้นเลยแล้วก็ ถ่ายเลยแต่ความสามารถของน้องในทีมเนี่ยในเรื่องของการตัดต่อ MV เนี่ยเขาเก่งมาก ก็เลยว่าอ่ะโอเค เขาเลยทำออกมาได้สวยมากคลิปนั้นเปิดตัวมาก็ปังเลยนะแต่อาจจะไม่ได้ปังเท่ากับทุกๆวันนี้ที่มีคนรู้จักอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นคลิปแรกที่ทำให้พวกเราได้ออกทีวีเลย คอนเทนต์จริงๆก็มาจากด้วยความที่พวกเราเนี่ยมี status ที่ตลกสนุกเราก็ดึงความสนุกของ status อะมาทำเป็น story แบบคอนเทนต์ให้มันมีความแบบ เข้าถึงกลุ่มคนคนฟังแล้วรู้สึกว่า touch อุ้ย เหมือนกูเลยว่ะเฮ้ยเหมือนเราเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกข้อความที่สื่อออกไปสำคัญคือต้อง positive
แล้วเคยไหมว่าเวลาที่วันหนึ่งช่วงจังหวะที่ เรา fail อะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องทำคอนเทนต์อะไรเงี้ย
โอ้บ่อยมาก
แล้วเราจัดการ
ทำตรงนั้น ที่เป็นปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะว่าเรามีคติประจำใจเราก็คือว่า เราไม่มองอดีตที่ผ่านมา เราจะอยู่แค่ปัจจุบัน แล้วทำให้มันดี เพื่อเห็นอนาคต อันนี้คือคติของใหม่ ที่ใช้มาตั้งแต่เด็กจนโต ใช่อดีตทำอะไรก็เราก็ทำอะไรไม่ได้เราไม่มี time machine อะ ถูกปะปัจจุบันกำลังทำอะไรอยู่ล่ะ ทำให้มันจบทำให้มันเสร็จ และดูผลที่อนาคต Powerpuff Gay เป็นเพจที่เหมือนเป็น เพจที่อยู่คนเดียวด้วยซ้ำเป็นเพจที่ไม่เคย collab กับใครเลยถ้าไปสังเกตย้อนดูจะรู้ว่า Powerpuff Gay ไม่เคย collab กับใคร Powerpuff Gay ไม่เคยหยิบกระแสใครดัง ขึ้นมาทำแต่ Powerpuff Gay เป็นตัวของตัวเอง โดยล้วนและทำกันอยู่แค่นี้เราทำเพราะเราอยากทำ เราให้เพราะเราให้จริงๆอยากได้ต้องให้ก่อน แต่เราก็ไม่ได้หวังในสิ่งที่มันจะกลับมา
ตั้งเป้าไว้ไหมครับว่าเราแบบต่อไปเรา
จริงๆทุกครั้งที่การทำงานก็มีการตั้งเป้าเสมอครับว่าแบบว่าโอเค เดี๋ยวแสนคนแล้วนะติดตามอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบเวลาคุยกับลูกค้าจะได้บอกเขาได้เขาจะรู้สึกอู้คนตามเป็นแสนเลยนะถึงมันจะ100,000ก็เหอะอะไรก็จะแบบบอกน้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เราต่อไปเรื่อยๆพอมัน500,000คนก็อุ้ยครึ่งล้านแล้วนะมีคำว่าล้านต่อท้ายเราก็จะให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบอ่ะพอ1 ล้านคนเราก็อาจจะพูดได้เต็มปากว่าว้าวคนตามเรา1 ล้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็เป็น step step ไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ก็สามารถติดตามเราได้ที่ Powerpuff Gay เนาะแล้วก็ YouTube นะคะแล้วก็ Powerpuff Gay เหมือนกันเพจ Powerpuff Gay เหมือนกัน Instagram Powerpuff Gay 69นะคะ
ครบถ้วนครับ เวลาของเราหมดเพียงเท่านี้นะครับ ได้ทั้งสาระความรู้และความสนุกสนาน ถึงเรียกว่าเป็น Tech Know Now Make It Fun
ครับ ก็อย่าลืมติดตามเราได้ที่ Facebook TKN Tech Know Now YouTube Splash Interactive แล้วก็ Line นะครับ @technonow และสำหรับผู้ชนะรางวัล Marvel นะครับ ต้องติดตามที่ Facebook เพื่อดูว่าคุณเป็นผู้ชนะหรือเปล่า
โอเค เวลาของเราพ่อลูกหมดเพียงเท่านี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ